สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาใส่หน้ากากเล่นกันนะคะ
มากมีแฟมิลี่ เย้
ค่ะวันนี้หนูมาเล่นกับพ่อนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูคุณพ่อเลยค่ะ
อยากหยุดก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวเจ๊จะมาชมกับเมื่อ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นเป็นใส่หน้ากูาก
ด
โอ้
นักป่ามาแล้ว
เฮ้ยนะ
เฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ยต่อสู้กัน เฮ้ย
หมาป่าต่อสู้กับอะไรอ่ะ
เมื่อต่อสู้กับ หมาป่าแล้วต่อต่อต่อแล้วก็ต่อต่อ
กับเสือเหรอ
จะมาทำอะไรฉันนะ
ต่อ เฮเมอร์ต่อสู้กับ เฮเมอร์ถอดหน้ากากออก
เร็วเร็ว
ไปที่
ช้าหมดแล้วโอ้โห
ของ
หมาป่า
ไง
หมาป่า
ต่อสู้
เหลือแต่กระต่าย
เอาหน้ากากทิมเมอร์
แต่จะต้องโดนกินแน่นอน
ไปแล้ว รู้ไหม
มันก็คืออะไร
หมาป่าเจอกระต่ายกระต่าย กระต่าย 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 กระต่ายติ๊กติ๊ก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 กระต่าย ตาย กระไป กระต่ายกระต่ายน่ารักกะกะกะกระต่ายน่ารัก
หนีไปนะ
กระต่ายน่ารักกะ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 
จะมาอยู่อะไรตรงนี้
ต่ายน่ารัก
กลัวกลัวพอ
คิมเมอร์มา
ข้าจะ
ถอด
เล่นกับพ่อเร็วค่ะ
กินเจ้า หนีไป
คิมเมอร์เล่นเนี่ยสนุกเลย
หนีไปเลย
ว้า ว้า ไปไป
แล้วก็น่ากลัวไหมคะเพื่อนๆ
อืม
ไม่เห็นน่ากลัวเลยจ้ามันเป็นกระต่ายจะน่ากลัวอะไรล่ะจ๊ะเธอ
น่ากลัวมาก ไม่ค่ะแค่ตากระต่ายเฉยๆค่
แล้วคนเนี้ยน่ากลัวไหม
นี่น่ากลัวสิคนนี้เป็นหมาจิ้งจอก
ะ อื มแค่กระต่ายเฉยๆค่ะไม่ใช่ผีไม่ใช่หมาป่า เป็นกระต่ายเฉยๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวอืม
ก็ ตื้อตื้อตื้อ
สำหรับคลิปนี้เพนต่อไปนะคะเพื่อนๆอย่างสนุกกันไหมคะ
เอา
นี่ แล้ว เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า เพื่อนๆจะเล่นแบบนี้หรือเปล่าใส่หน้ากากหรือว่าไม่ใส่หน้ากากก็ได้นะคะ
ตาตา
อืม
ตันตา
นี่นี่เนี่ยสนุกเลยสนุกแล้วก็สนุก นี
พ่อจะเป็นเด็กคนนี้
่ไอ้ หมาป่าจับที่มือแล้วว้า ว้ายที่มือโดนแล้ว สีอะไร
เก้า มีป้าย
อื จะพูดลาบอกแล้วเหรอ
ไป
สำหรับคลิปนี้น้องคิดมากกับน้อง
มามาได้
อุ้ยไม่ใช่ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ว
เต้เต้
อย่าลืม
เลย
มากมีแฟมิลี่ด้วยนะ
ได้เหรอ
ขั้นพบกันใหม่ค่ะ
ไป
บายบาย
หมาป่าอยู่ข้างบนคนเดียวไม่ต้องมากับใครเลย
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ